ครับผมสวัสดีครับผม ชมงามหนังสติ๊กไม้พยูงนะครับผม ตัวนี้จะแดงอมน้ำตาลนะครับ สวยงามไม่มีตำหนิไม่มีแตกร้าวนะครับ ง่ามที่หนึ่งนะครับตัวนี้ ง่ามที่สองก็แดงดำนะครับผม สวยงามไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ลายถือว่าสวยงามนะครับ ง่ามที่สามก็ดำลายไฟนะครับ ติดดำมาเยอะแยะ ติดดำมาเยอะนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ง่ามที่สี่ตัวนี้ก็ ดำข้างหนึ่ง ติดแดงมาข้างหนึ่งนะครับผม สวยงามนะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามได้ครับผม